สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไว้แล้วครับ มาสู้มองพี่น้องมาสู้มองบัดเนี่ย เริ่มต้นครับเริ่มต้น สู้มองสิบเส้นสั้นเดียวครับ นี่ครับคือมองเฮาครับ นี่ครับ ตาแรกพี่น้องตาแรก เริ่มตาแรกพี่น้องนี่คือไม้สู้ครับสอดเข้าไปเลยครับ สอดเข้าไปครับ ที่เป็นบ่วงคือเก่าแล้วพี่น้อง มองสันเดียวว่าต้องเฮ็ดยากครับ นี่ครับ ตาแรก ครับ ตาแรกก็ดึงครับดึงดึง เฮ็ดบ่ยากครับมอง สั้นเดียวครับ แล้วก็ยักไว้เนี่ยหน่อยนึงครับกันมันแล่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ดึงเขาครับ โอ้ทายยากพี่น้องขาตั้งกล้องครับ นี่ครับอยู่แล้วครับ มาสอดตาที่สองครับตาที่สองแล้วพี่น้องนี่ สอดเข้าตาที่สองครับ สอดตาต่อตาเลยครับ นี่ครับ ที่เป็นบ่วงคือเก่าแล้วพี่น้อง บ่วงครับ ดึงเขาเนียนๆครับ นี่น้อง ดึงเขาแล้วครับ ครับ ตาแรกเลยพี่น้องเลย นับไปอีกสักสองตาครับสักสองตา หนึ่ง นับตาบเดียวได้ กองปลอมนะครับกองปลอมจะบ่มีครับ นับตาที่บ่อยู่ในปลอมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองตาครับ ยี่สิบสองตาครับ นี่ครับ ยี่สิบสองตา แขกมากครับจากป้อมนั้นมาหาป้อมนี้ครับ นี่ครับ แขกมาจากป้อมนั้นมาหาป้อมนี้ครับ สอดเลยครับ เจ้าสองตาได้พี่น้อง ไม่ยาวเม็ดหนึ่งครับ นี่ สอดเข้าเป็นบ่วงครับ นี่ครับ นี่ สอดเข้าเป็นบ่วงแบบนี้ครับ ปอมมาครับ ครับเป็นบ่วงแล้วครับ ปอมมาสอดใส่ครับ ดึงครับดึง นี่ครับ อยู่ข้างหนึงแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ อยู่ข้างหนึงแล้วครับ สอดตาที่สองนะพี่น้องนี่เบิ่งเด้อ สอดตาที่สองครับ นี่ครับ นับมาสักสองตาครับ นี่ครับ ถ้าเป็นมองสองสั้นเขาต้องยักหัวมันให้ดีๆนะครับเป็นมองสองสั้นครับ อันนี้เป็นมองสั้นเดียวครับเขาก็บ่ได้ยักหลายครับมันเฮ็ดได้ก็บ่ออกครับ ว่าเขาไปใส่น้ำนิ่งครับน้ำนิ่ง ใส่น้ำนิ่งนี่มันจะบ่ มันจะบ่แห้งน้ำจะ บ่แห้งบ่หยังแล้วบ่คือมองไหลครับ มองไหลน้ำแห้งเขาต้องยักหัวไว้ดีๆครับ กันมันหลุดครับ อันนี้เขาใส่น้ำนิ่งเขาก็บ่ต้องยักหลายก็ยักหลายปานใดก็ได้ครับยักง่ายๆครับครับ นี่ครับ ดึงเขาเนียนๆได้ก็บ่ออกครับ นี่ครับ เฮ็ดได้ก็บ่ออกพี่น้องนี่ เพราะว่า มอง จากเส้นครับมอง ฮอด เศร้าเส้นก็ได้ครับเศร้าเส้นเศร้าสามสิบเส้นก็ได้ครับ บ่ต้องขอดบ่ต้องยักดีครับ จะเป็นบ่วงแล้วก็ดึงเขาธรรมดาก็ได้ครับ ครับ ความยาวกับเก้าเส้นละพี่น้องป้อมครับ ยาวเนี่ยหน่อยนึงครับ นับอีกสักสองตาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง แทกไปพอดีพี่น้องตรงเป๊ะ นี่ครับตาสองครับ แทกมาพี่น้องอยากความนั้นครับ เป๊ะนี่ครับ ตานี้ได้พี่น้องเด้อตาที่สองครับสอดเข้าตาที่สองครับ สอดเข้าครับ สู้มองแล้วแล้วบ่าวดอนก็สิเป็นไหลมองแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับสอดเขาครับ เป็นบ่วงครับ ครับ เป็นบ่วงครับเป็นบ่วง นี่ ปอมมาครับ ดึงครับดึง ดึงครับดึง ดึงเขาแน่นๆครับ นี่ครับ สอดเข้าตาที่สองครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ นี่ครับตาที่เราสู้มากครับ นี่ครับ แต่พี่น้องคือ สู้มองสิบเส้นครับสั้นเดียว ลึก สามสิบตาครับลึกความลึกสามสิบตา แล้วก็ลึกแท้ๆก็อยู่สามเมตรครับสามเมตร เสือกนี้เขาใส่เสือกหนึ่งจุดห้าครับหนึ่งจุดห้าทั้งเขาบนเขาล่างครับ นี่ครับ ป้อมขนาดท่อปากกาแล้วพี่น้องท่อปากกา ความยาวก็ประมาณเก้าเส้นครับเก้าเส้นครับ เอฟซี ทางจังหวัดตากครับสั่งมาครับ เพิ่นสิไปใส่ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนบ้านเพิ่นหลายสนะ ปลาตะเพียนปลานิ่นครับเพิ่นเจ้าสั่งมาครับ ครับ บ่ดอนก็สู้ไปเรื่อยๆครับยังอีกหลายพี่น้องบ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้น้ำนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ